ตลาดนัดแม่งดีว่ะที่คนมากันเต็มเลย
ใช่
สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีครับเปิ้ล
สวัสดีครับ
ผมกับไอ้เปิ้ลเพื่อนผมนะอยู่ที่ตลาดนัด39พารวยสุขสวัสดิ์39ใครหาไม่เจอก็บ้าแล้วเพราะตอนนี้ตลาดที่นี่บูมมาก คนมาซื้อเต็มเลยช่วงเย็น ค่าเช่าที่กี่บาทวะ
100 เดียว
100 เดียวสบายๆและกูได้ข่าวทุกร้านพูดหมดที่นี่แม่งบริการเหมือนครอบครัวช่วยยกเต็นท์อะไรให้
ใช่
นะบางทีฝนตกไม่เก็บค่าที่โอ้โหกูว่าแม่งที่นี่แม่งสุดยอด
บางทีเขามาผู้หญิงคนเดียวไงเราก็ต้องช่วยเขา
สุดยอดนะยกมือยกนิ้วให้เลยเฮ้ยได้ข่าวว่าข้างหน้ามีร้านผักขายดีเหลือเกินไหนพากูไปหน่อยได้อยู่ไหนวะ นี่อีกใช่ไหม
ใช่
โอเคสวัสดีพี่วันสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับพี่วันขออนุญาตเข้าไปข้างในนะ พี่วันผมขออนุญาตติดไมค์ให้พี่วันหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับพี่
ค่ะ
วันสวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่วัน
สวัสดีค่ะ
พี่วัน
ค่ะ
เราอยู่ที่ร้านพี่วันผักสดตลาดนัด39พารวย
ค่ะ
พี่วันนี่คือผักสดประจำร้านเราทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ปกติเราขายที่ไหนบ้างนอกจากที่นี่
สวนเกลียวทองค่ะ
อยู่ที่ไหน
แถววัดโมคโลค่ะ
อ๋ออยู่ตรงสายในตรงนู้นเลยนะก่อนถึงสะพานกรุงเทพ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่หลักๆเราจะมาอยู่ที่เนี่ยวันไหนบ้างพี่วัน
ก็ทุกวันเลยค่ะ
ฮะ
ทุกวันเลยค่ะ
มาทุกวันเลย
ค่ะ
ค่าเช่าที่นี่มันถูกหรือว่าไงที่นี่เท่าไหร่เนี่ยค่าเช่าที่
ก็
เนี่ยล็อกหนึ่งเนี่ย
ทั้งหมดนี้ มันแค่ไม่ถึง400เลยขาดอีก10 บาท400
สบายๆเพราะที่เนี่ย 2 เมตรคูณ2
สบายสบาย
เมตรมันแค่100 เดียวจริงหรือเปล่า
ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
ผมขอถามเรื่องนึงอันนี้ถามจากใจเลยนะเรามานินทาตลาดนัด39พารวยกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ปกติเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มาคอยยกเต็นท์อะไรให้ด้วยจริงเหรอ
อ้ำมีจริงค่ะ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
นี่ผมไม่ได้เมคเรื่องนะ
ค่ะ
ตลาดนัด39พารวยเราอยู่บริการแบบครอบครัวจริงๆ
ค่ะ
แล้วเป็นไงผลตอบรับดีไหม
ก็ดีค่ะ
โอเคเลยใช่ไหม
โอเคค่ะ
โอ้โหท่านดูเอาว่ามีผักอะไรบ้างอ่ะนำเสนอหน่อยว่ามีผักอะไรบ้างพี่วัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
พูดได้เลยพี่
ค่ะเริ่มแรกเลยก็เป็นปลาทูค่ะแล้วก็เห็ด แล้วก็ เครื่องผัดชาข้าวโพดอ่อนเห็ดรวมค่ะแล้วมะกอมะเขือเทศพริก
อ๋อเครื่องผัดฉาก็มี อ๋อ
มะนาวกระเทียมพริกแห้งแล้วก็หอมแดงหอมใหญ่ พวกมะเขือแตงมะเขือค่ะกระเจี๊ยบมีทุกอย่างค่ะ แล้ว
แครอท
ค่ะ
มีอะไรอีกครับนำเสนอเลยพี่
ฝัก ถั่วฝักยาว แล้วก็ฟังตุ้งใบตุงดอกคะน้าค่ะ
มะระ สารพัดผักที่ท่านจะเอาไปเข้าครัวทำเมนูได้หมดเลย
สารพัดค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้เลิศมากแล้วร้านพี่วันผักสดที่ตลาดนัด39พารวยเราอะเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่วัน
ประมาณเที่ยงค่ะ
เฮ้ยเที่ยงเราก็ตั้งร้านแล้วเอ้า
เที่ยงก็ตั้งร้านแล้วค่ะ
ร้านตั้งเร็วอะเที่ยงเลยยาวๆไปเลย
ค่ะ
3-4 ทุ่มหรือว่าจนกว่าของจะหมด
ค่ะ 3 ถึง 2 ทุ่มประมาณ 2 ทุ่มครึ่งแต่ถ้าต่อก็ได้
อ๋อคือท่านมานะถ้าท่านไม่เจอแปลว่าท่านเลยย้อนกลับมาเพราะร้านเขาอยู่ด้านหน้าตลาด
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
นะคือร้านเราจะใช้พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าล็อกเดียวไม่อยู่หรอกเพราะของเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ๋อ พี่วัน
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกเจ้าของตลาดที่นี่บ้างว่าที่ดูแลบริหารให้คนมา
อ๋อ ค่ะ
ช้อปปิ้งในตลาดมันเยอะเหลือเกินมีอะไรอยากบอกเขาบ้าง
นี่ก็คือว่าขอขอบคุณละกันที่ความช่วยเหลือทุกอย่างค่ะที่ความสะดวก ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
จะมีตลาดที่ไหนทำงี้มั่งวะไอ้เปิ้ลไอ้หามาคอยช่วยยกเต็นท์นะมาดูแลให้แบบจัดระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ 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 ค่ะ
มีแล้วครับในพระประแดงเราตลาดนัด39พารวยยังไงขอให้กิจการพี่วันเฮงปังๆนะ
ค่ะ สาธุค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คือผมบอกเลยว่า ถ้าที่ตลาดไหนมันมีคนมาใช้บริการเยอะๆคุณจะเก็บค่าที่เขาวันละพันเขาก็ให้แต่ขอให้คนมาช้อปปิ้งเยอะๆแต่ตลาดนัด39พารวย100
ใช่ค่ะ
เดียว
ค่ะ
คนแม่งมาใช้บริการแบบคุ้มเกินคุ้มเลยนั่นเอง
ค่ะค่ะ
นะครับสุดยอดจริงๆฝากไว้ด้วยนะครับนะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่วันจบอยู่ที่ร้านพี่วรรณผักสด
ค่ะ ค่ะ
ตลาดนัด39พารวย
ค่ะ
มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านค้าดีๆเรื่องราวเจ๋งๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ผมสวัสดีครับขอบคุณพี่วันขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนมาซื้อตลอดเลย
ค่ะมาซื้อตลอด
คือมันดีอย่างค่าเช่าถูก
ค่ะ
คนก็มีแต่ถ้าเกิดค่าเช่าถูกไปคนไม่มีก็ไม่ไหวนะ
ค่ะ <laughs>
ป้ายก็เบิ่มเริ่มเลยตรงโค้งพอดีนะตลาดนัด39พารวย